บุฟเฟ่อาหารไทยในโรงแรมที่เห็นราคาและอยากจะหัวเราะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยราคานี่จริงดิ จะบอกว่าลายอาหารเขาไม่ธรรมดาเลยนะ วัตถุดิบแบบพรีเมียม มาเปิดกันที่ลายขนมจีนกันก่อนเลย มีน้ำยาครบทุกภาคน้ำยาปูจากใต้โคตรเข้มข้น
ภาค ร่อยแรง
ขึ้นเหนือไปกินข้าวซอยกับน้ำเงี้ยว
ลำแต่แต่เจ้า
กลับมาภาคกลางเจอข้าวคลุกกะปิหอยทอดกรอบๆหรือจะเป็นผัดไทยและร้อนจานต่อจานห่อไข่มาแบบนี้คือ
จาน
the best ต้มยำกุ้งแม่น้ำแซ่บๆซดกันให้คล่องคอไปเลย กุ้งบอกผมไม่เล็กนะครับ มาถึงโซนข้าวแกงไทยที่ต้องห้ามพลาดทุกเมนูจัดเต็มแบบอุ่นร้อนตลอดเวลา ย้ำอีกทีว่าวัตถุดิบเขาเกรดเองจริงครับ พูดมานานแล้วอยากจะรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงวะ อยากจะบอกว่าเฮ้ยของแท้ว่ะ ใครที่เสพติดความแซ่บต้องมาโซนนี้ เมนูยำและส้มตำให้แซ่บได้ตลอดทำสดใหม่ชามต่อชาม ถ้ายังแซ่บไม่พอเชิญมาชากับหมาล่าได้ต่อเลย เอาความเผ็ดระดับไหนก็บอกเขาได้
อย่างหมูปิ้งของผมไม่เผ็ดเลยครับ
โดยรวมอาหารที่นี่คือรสชาติดีเลยนะ และอีกไฮไลท์ที่ห้ามพลาดก๋วยเตี๋ยวเรือเนื้อวากิวกินได้ไม่อั้นแบบไม่ต้องง้อทองสมิธถ้ายังไม่พอใจยังมีขนมจีบซาลาเปา
กิน
ถ้าใครกลัวอ้วนก็อยากชวนมากินสลัด แต่ถ้าใคร don't care ก็มาโซนของหวานนี้ได้เลยจัดให้ครบทั้งเค้กขนมปังสอดไส้ต่างๆ หรือจะเป็นกล้วยปิ้งซอสคาราเมล ไอตรงไอติมน้ำแข็งส่งน้ำแข็งใสก็มาครบ ราคานี้ไม่รวมน้ำดื่มนะครับ ไปจัดบุฟเฟ่ต์คุ้มๆแบบนี้กันได้ ทุกเสาร์อาทิตย์ที่นารีสอร์ทโรงแรม Maison Bangkok ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้กดติดตามช่องเราไว้เลย